สวัสดีครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็เห็นมีการแชร์ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตอย่างกว้างขวางนะครับว่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันไม่ได้อันตรายอย่างที่เราคิด มันไม่ได้ทำให้เราเกิดโรคอะไรขึ้นมาเท่าไหร่ คนแข็งแรงเจอฝุ่น PM 2.5 ไม่เป็นอะไร โรคต่างๆที่เราเห็นอยู่ทุกวันเนี่ย เหตุผลถ้ามันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเพราะสาเหตุอื่น ฝุ่นเนี่ยเป็นเพียงสาเหตุส่วนน้อยมากเท่านั้นเอง แล้วก็บอกว่าเราเนี่ยอยู่กับฝุ่น PM 2.5 มาเป็นร้อยปีแล้ว แต่ชีวิตเรากลับยืนยาวมากขึ้น สวนกระแสกับความคิดที่ว่าฝุ่น PM 2.5 อันตราย แล้วก็ขอให้เราเนี่ย ตระหนักแต่อย่าตระหนก ผมฟังแล้วเนี่ยต้องขอบอกนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวผมคือ ผมเป็นห่วงมาก นะครับ เป็นห่วงมากๆกับข้อความนี้ เหตุผลหลักๆที่ผมเป็นห่วงนะครับ คือปัจจุบันเนี่ย เราพยายาม ที่จะรณรงค์แก้ไขปัญหาฝุ่น มาหลายปีแล้ว แต่มันยังแก้ไม่ได้ ถ้าคนหลายคนอ่านข้อความนี้ไปแล้ว และเชื่อว่าฝุ่น PM 2.5 มันไม่ได้อันตราย ก็จะรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปทำอะไรกับมันก็ได้ ความรู้สึกคนจะเป็นแบบนี้ แล้วความเร่งด่วนในการแก้ปัญหา มันก็จะไม่มีอีกต่อไป แล้วก็จะแก้มันไม่ได้ ปัญหาก็จะใหญ่ขึ้น นี่คือสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุด แล้ววันนี้ครับ ผมก็อยากจะมาชี้แจงเป็นข้อๆไปเลยนะฮะ ว่าสิ่งไหนซึ่งผมไม่เห็นด้วยบ้าง แล้วหลักฐานเรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวลองไปฟังนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนี ธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ผมต้องขอบอกอย่างนี้ง่ายๆเลยนะฮะ ทุกคนเนี่ยออกไปเจอฝุ่น รู้สึกยังไงบ้าง คุณหายใจเข้าไปเนี่ย คุณสบายปอดไหมฮะ มันหายใจแล้วมันโล่งไหม มันคัดจมูกไหม น้ำมูกไหลไหม คันตาคันตัวไหม โอเค อาจจะมีคนที่ไม่เป็นอะไรครับ แต่ผมเชื่อว่ามีหลายคนเป็น และผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ตอนที่ผม ลงจากเครื่องบินมาจากอเมริกา แล้วออกมาที่ สนามบินนะครับ ประตูสนามบินเปิด ผมหายใจเข้าไปครั้งแรก รู้สึกอะไรครับ มันไม่ใช่อากาศปกติ หายใจแล้วมันหนัก เจ็บคอ คัดจมูก แล้วผมก็ไม่ได้ล้อเล่น มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ นี่เป็นความรู้สึกส่วนตัว และผมคิดว่ามีคนหลายคนรู้สึกเหมือนผม แต่ถ้าจะถามหาหลักฐานเชิงประจักษ์นะครับ มีเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นจาก WHO จาก Harvard TH Chan School of Public Health หรือ วิจัยรายงานอย่างอื่นๆ Systematic Review ก็มี เราสามารถหาได้จากเว็บไซต์ PubMed ซึ่งผมคิดว่าหมอทุกคนเนี่ยรู้จักเว็บไซต์นี้ ถ้าเป็นนักวิชาการรู้จักเว็บไซต์นี้ ถ้าเป็นคนที่อ่านงานวิจัยเป็น ก็สามารถหาได้จากที่นี่ นะครับ ดังนั้นเนี่ย ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวความรู้สึกกับข้อมูลเชิงประจักษ์มันชัดแจ้งแล้วครับว่า PM2.5 เป็นอันตรายต่อร่างกาย ไม่ใช่แค่เรื่องของภูมิแพ้คันจมูกเจ็บคอคันตานะครับ แต่มันมีผลต่อทุกๆอย่าง PM2.5 เนี่ยมันสามารถเข้าไปส่วนลึกที่สุดของปอดได้ แล้วมันก็สามารถเข้ากระแสเลือดได้โดยตรง ที่ปอดผมเคยบอกแล้วนะครับว่ามันมีเซลล์ภูมิคุ้มกันชื่อว่าแมคโครฟาจคอยจับเอาสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาเพื่อทำลายทิ้ง แต่ถ้าฝุ่นมันมีเยอะเกินกว่าที่เซลล์จะทำหน้าที่ได้ มันก็ทำให้เซลล์เหล่านั้นเนี่ยเสีย นะครับ เสียไปแทนที่มันจะเอาไว้กำจัดเชื้อโรคอย่างอื่น มันก็ต้องมานั่งกำจัดฝุ่น ภูมิต้านทานของเราในปอดก็อ่อนแอลง ถ้าฝุ่นเหล่านี้มันหลุดเข้าไปในกระแสเลือด มันไปตรงบริเวณไหน มันก็เกิดการอักเสบขึ้นมาตรงนั้นแหละครับ โอเค คุณอาจจะไม่เจอปัญหาวันนี้นะ ที่บอกว่าคนแข็งแรงโดยทั่วไป ถ้าไปเจอฝุ่น PM 2.5 แล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้น คุณไม่เจอวันนี้ คุณรู้ได้ยังไงว่าไม่เจอวันหน้า ของพวกนี้มันสะสมนะครับ คุณโดนมีดบาดครั้งเดียวคุณอาจจะแผลหายง่าย ถ้าคุณแข็งแรงดี แต่ถ้าเกิดคุณโดนมีดบาดที่เดิมซ้ำๆ ผมว่าแผลคุณก็ไม่หายเหมือนกันนั่นแหละครับ และเผลอๆอาจจะกลายไปเป็นแผลมะเร็งเลยด้วยซ้ำไป นะฮะ นี่ต้องบอกให้ชัดเจนก่อนนะ ข้อมูลมีแน่นอน ถ้าคนไหนที่บอกว่า เฮ้ย PM 2.5 ไม่อันตรายหรอก มันมีเฉพาะคนที่เป็นโรคหัวใจโรคปอดเท่านั้นเนี่ย ผมก็ ค่อนข้างไม่เห็นด้วยเนาะ อันดับแรกเลย ต่อมา ที่บอกว่าสมัยก่อน เราก็เจอ PM 2.5 มาตั้งนานแล้ว เราอยู่กับมันมาเป็นร้อยปีแล้ว นะครับ หรือบอกว่าสมัยก่อนมันก็ไม่ได้แตกต่างไปจากสมัยนี้เลย ฝุ่นมันก็เหมือนเดิม ผมขอเริ่มต้นด้วยความรู้สึกตัวเองก่อนเลย นะครับ ผมจำได้ สมัยเด็กๆอ่ะฝุ่นมันไม่เยอะขนาดนี้ แล้วที่ชัดเจนกว่านั้นก็คือก่อนที่ผมจะไปเรียนที่ต่างประเทศที่อเมริกานะตอนนั้นเนี่ยทุกปีผมกลับมาเยี่ยมเมืองไทย ผมจะต้องไปวิ่งที่สวนลุม นะครับ แต่ปีหลังๆมันวิ่งไม่ได้แล้ว มันออกมามันเห็นฝุ่นแบบ คือไม่ต้องวัดอะครับ มองได้ด้วยตาก็รู้ แล้วถ้าวันนั้นอะวัดมาแล้วค่าฝุ่นมันต่ำนะครับ ผมก็ไม่เชื่อ เพราะตามันเห็นชัดๆเลย สมัยก่อนผมก็ไม่ได้เห็นขนาดนั้น บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมเนี่ยแก่แล้วเป็นต้อกระจกหรือเปล่า มันก็เลยเห็นมัว คือถ้าอย่างนั้นผมคิดว่าคนไทยทุกคนก็คงเป็นต้อกระจกเหมือนผมนะครับ ถูกไหม ไม่งั้นมันคงจะไม่เห็นอากาศมันมัวขนาดนั้น นี่ความรู้สึกส่วนตัวนะ แต่ถ้ามาว่ากันด้วยหลักฐานหรือเหตุผล 100 ปีที่แล้วกับตอนนี้ ฝุ่นไม่เหมือนกัน สมัยก่อนนะครับ ฝุ่นอาจจะเกิดจากไฟไหม้ป่า การเผาถ่านหรืออะไรพวกนี้นะครับ การทำครัว แต่เดี๋ยวนี้ มันไม่ใช่แล้วอะ คือคุณรู้ไหมครับว่าตอนนี้แน่นอนว่าการเกษตรกรรมเนี่ย มันมีการใช้สารเคมี ยาฆ่าแมลง และอื่นๆอีกมากมาย การไปเผาไหม้ของพวกนั้นเนี่ย ส่วนประกอบของฝุ่นที่คุณได้นะ มีทั้งสารเคมี โลหะหนัก สารก่อมะเร็ง ซึ่งของพวกนี้สมัยก่อนคุณอาจจะไม่มีมันเลยก็ได้ สมัยก่อนอาจจะไม่มีก็เลยก็ได้ ถ้าสมมุติว่าฝุ่นมันไม่ได้เยอะขึ้นจริงๆนะ ฝุ่นสมมุติมีเท่าเดิมนะ ซึ่งมันไม่ใช่หรอกตอนนี้มันเยอะขึ้นแบบเห็นๆน่ะ มันเห็นน่ะ นะครับ แต่สมมุติว่ามันมีเท่าเดิม ผมก็ว่าลักษณะฝุ่นของสมัยก่อน มันไม่อันตรายเท่าลักษณะฝุ่นสมัยนี้ครับ อันนี้ คิดด้วยตรรกะตรงๆเลยนะ ฝุ่นสมัยนี้มันอันตรายกว่าสมัยก่อนเยอะนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็จดมาเป็นประเด็นเลยที่อยากจะพูดนะครับ จะอ่านไปเลือกเป็นประเด็นที่มาคุยกันเลยนะฮะ ประเด็นที่2ก็คือ ที่บอกว่า ตอนนี้เนี่ย เราไม่สามารถควบคุมฝุ่นได้ เหตุผลหลักๆนะครับ มันเป็นเพราะว่าเรามีอุณหภูมิผกผันหรือที่เรียกว่า temperature inversion ตรงนี้ผมเคยอธิบายไปแล้ว มันหมายความว่าถ้าในช่วงไหนที่อากาศมันเริ่มเย็นหน่อย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือฝุ่นที่มันอยู่ตรงบริเวณสักที่หนึ่งเนี่ย มันไม่สามารถกระจายตัวออกไปได้นะครับ มันจะขึ้นไปแล้วติดชั้นบรรยากาศ แล้วมันกระจายตัวออกข้างๆ แล้วก็ตกลงมาที่เดิมนะครับ นี่คือปัญหาของ temperature inversion นะฮะ สาเหตุการเกิดของมันเนี่ยผมเคยเล่าไปแล้วในคลิป PM 2.5 นะฮะ เคยเล่าไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครจำไม่ได้ก็ไปฟังรายละเอียดว่ามันทำไมเกิดขึ้นยังไงแล้วกัน แต่ว่าอุณหภูมิผกผันเนี่ยมันทำให้ฝุ่นมันอยู่ที่เดิม แล้วก็บอกว่าเราแก้อะไรไม่ได้ รถ ไม่ใช่เหตุผลหลักของการที่มี PM 2.5 ต้องขอบอกว่าผมเห็นด้วยข้อเดียวก็คือ รถในประเทศไทยไม่ใช่เหตุผลหลักของ PM 2.5 แต่มันคือการเผาไหม้ และการที่เราบอกว่าเราทำอะไรไม่ได้นั้นนะ ก็ไม่เชิงนะ ถ้าเรามีการออกนโยบายแล้วก็ทำให้จริงจังจริงๆนะครับ ในเรื่องของการเผาไหม้ให้มันหายไปซะ มันก็ช่วยเรื่องนี้ได้ ต่อให้คุณมี temperature inversion แค่ไหนหรือมีทั้งปี คุณก็ต้องไปกำจัด ต้นเหตุที่ทำให้เกิดฝุ่นอยู่ดีนั่นแหละ การที่บอกว่าทำอะไรไม่ได้แล้วก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะฮะ แล้วต้องบอกว่าในข้อความที่ผมอ่านเนี่ยยังเห็นในส่วนหนึ่งบอกว่าPM 2.5 ไม่อันตรายให้ลดการอย่าไปสูบบุหรี่อย่าไปอยู่ใกล้ธูปอย่าไปอยู่ใกล้ถ่านที่มันเผาไหม้ อันเนี้ยย้อนแย้งคุณรู้ไหมว่าทำไม ควันบุหรี่ ควันธูป ควันเผาไหม้ถ่านหิน พวกนี้คือ PM 2.5 ครับ แล้วคือแหล่งของ PM 2.5 ด้วย ถ้าคุณบอกว่ามันไม่อันตราย ก็ไม่ใช่แล้วครับ เพราะว่านี่แหละคือสิ่งซึ่งเป็นส่วนประกอบของฝุ่นในสมัยนี้ด้วย ถ้าไม่นับเรื่องของการเผาอ้อย เผา ต้นไม้ หรือสารเคมีอื่นๆนะครับ ถ้าไม่นับตรงนั้นแค่นี้ก็อันตรายแล้ว มันดูย้อนแย้งยังไงก็ไม่รู้นะครับ ประเด็นที่ 3 ที่บอกว่าช่วงโควิดล็อกดาวน์เนี่ยเราไม่ค่อยมีการออกไปสัญจรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่มีเรื่องของ การลดลงของฝุ่นแต่อย่างใดนะครับ คือก็ต้องบอกว่า โอเค ข้อมูลตรงนี้มันค่อนข้างที่จะชัดนะ มีงานวิจัยด้วยบอกว่าฝุ่นเนี่ยมันไม่ได้ลดลงขนาดนั้น นะฮะในช่วงที่เรามีการล็อกดาวน์ ของช่วงโควิด -19 แต่ตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีข้อมูลชัดเจนอ่ะมันกำลังบอกเราว่า ปัญหาที่ทำให้เกิด PM 2.5 เนี่ยมันเป็นอย่างอื่นไม่ใช่การจราจร คุณต้องไปแก้ปัญหาเหล่านั้น เช่นการเผาไหม้นะครับ แต่ การลดการจราจร หรือการ work from home ถามว่ามันได้ประโยชน์อะไรไหม สำหรับผมนะ มันอาจจะไม่ได้ประโยชน์ในการลด PM 2.5 แต่มันเป็นการป้องกันไม่ให้คุณออกไปเจอ PM 2.5 ซึ่งถ้าย้อนกลับไปตอนแรกผมบอกแล้วครับว่า PM 2.5 มันอันตรายจริงๆ ไม่ได้เรื่องล้อเล่นนะครับ คุณไม่เจอปัญหาวันนี้ คุณก็เจอปัญหาวันหน้าได้ นะครับ ดังนั้นเนี่ย อันนี้คือควรจะต้องรู้ไว้เลยแหละครับว่าการ work from home ในวันที่ฝุ่นมันเยอะๆ มันเป็นสิ่งที่สมควรทำ แล้วถ้าสมมุติคุณมีลูกมีหลานเนี่ย แล้ววันนั้นเนี่ยฝุ่นเยอะ ลูกคุณไปโรงเรียน คุณจะให้ลูกคุณเนี่ยวิ่งเล่นข้างนอกไหม เป็นผม ผมมีลูกผมก็ไม่ให้ทำอย่างนั้น ผมก็ไม่ให้ทำอย่างนั้น ขนาดที่บ้านผมเนี่ย มีหมาตัว3ตัวตัวใหญ่ วันไหนฝุ่นเยอะผมยังไม่ให้มันออกข้างนอกเลย ให้มันอยู่ข้างในบ้าน ออกไปข้างนอกเนี่ยออกไปแค่ปัสสาวะอุจจาระแล้วก็เอาเข้าบ้านแล้ว นะครับ ผมยังห่วงขนาดนั้นเลยนะฮะ คือผมคิดว่ามันมีปัญหาจริงๆนะฮะ ต่อมา ที่บอกว่า ฝุ่นเนี่ยเราก็มีมาตั้งนานแล้ว แต่ทำไมชีวิตของเราเนี่ย มันยืนยาวขึ้นล่ะ ตรงนี้ต้องขอแยกเป็น2ประเด็น ประเด็นแรกต้องบอกก่อนนะครับว่าชีวิตของเราเนี่ยจากอดีตจนปัจจุบันมันยืนยาวขึ้นจริงๆ แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับฝุ่นอย่างเดียว การที่คนเราจะมีชีวิตที่มันยืนยาวได้เนี่ยมันต้องประกอบไปด้วยหลายอย่าง เช่น การแพทย์ที่มันเจริญมากขึ้น คุณคิดว่า100 ปีก่อนกับตอนนี้การแพทย์อะไรมันเจริญกว่ากัน ก็ชัดๆว่าตอนนี้เจริญกว่า ถ้าเกิดว่าสมัยก่อน100 ปีเนี่ยคุณเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด กับตอนนี้คุณเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด คุณจะรักษาได้ไหมตอนนี้ ตอนนี้ได้ก็ใส่สเตนต์เข้าไปก็รักษา สมัย100 ปีก่อนไม่มีสเตนต์คุณทำอะไรไม่ได้ก็ตาย นะครับ แค่นี้มันก็ทำให้คนเรามีชีวิตที่ยืนยาว การแพทย์มันเจริญ ชัดเจน นะฮะ แต่ถ้าพูดแล้วไม่ได้เอาเรื่องประเด็นนี้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วบอกว่าเอ้ยมันเป็นเพราะฝุ่นเราเจอเยอะแยะไม่เห็นเป็นไรเลย นี่ก็คงไม่ถูกนะครับ อันนี้ประเด็นแรกนะ ประเด็นที่2ที่เกี่ยวข้องกันก็คือ คุณไม่ได้พูดเรื่องของคุณภาพชีวิต ชีวิตคนเราเนี่ย ไม่ได้มีแค่เรื่องของการอยู่ให้มันยาว แต่มันต้องอยู่อย่างมีคุณภาพ ถ้าเป็นคุณ คุณจะเลือกอยู่ใน สภาพที่อากาศมันปลอดโปร่งไม่มีฝุ่นเลย แล้วคุณอายุ 80 ปี หรือคุณจะเป็น 80 ปีที่ไปอยู่ในประเทศที่มันมีแต่ฝุ่นอย่างเดียว คุณภาพชีวิตต่างกันชัดเจนนะ เราไม่ได้ดูกันแค่เรื่องของอายุยืนยาวอายุสั้น นะครับ เราดูกันที่ เรื่องของคุณภาพชีวิตด้วย ดังนั้นประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ในข้อความเขาไม่ได้พูด แต่ผมมองว่ามันต้องมองให้ครบนะครับ ประเด็นถัดไปคือเรื่องของ เศรษฐกิจ บอกว่า เอ๊ะถ้าเราไปไม่ให้มีการจราจร ไม่ให้คนต้องมาทำงานที่บริษัทให้ work from home ได้ พวกนี้มันจะเสียดุล ทำให้เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจมามากกว่า ขาดทุนเยอะกว่า คุณลืมมองอะไรไปอย่างหนึ่งไหมครับ ถ้าเกิดคนเราไปเจอ PM 2.5 เนี่ย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนปกติหรือคนที่มีโรคประจำตัว คุณก็ป่วยเพิ่มขึ้นนะ ป่วยเพิ่มขึ้น คุณไปโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นเกิดอะไรครับ คุณเสียเงินให้กับ การรักษาพยาบาลคนเหล่านี้ และบางทีปัญหาที่คุณมีมันไม่ได้แก้จบในครั้งเดียว คุณก็ต้องเสียตังค์ไปเรื่อยๆ แล้วตรงนี้เนี่ย มันเคยมี ของ World Bank นะครับ ธนาคารโลกเขาทำวิจัยไว้นะครับ ว่า ไอ้ pollution หรือมลภาวะเรื่องฝุ่นเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยมีปัญหาสุขภาพ ซึ่งจำเป็นจะต้องเสียเงินไปเพื่อรักษาเนี่ยเยอะ เยอะเลย สมัยก่อนเนี่ยในช่วงสมัยปฏิวัติอุตสาหกรรม อเมริกาก็เจอปัญหานี้ ฝุ่นเยอะเลย แล้วรัฐบาลเนี่ยเขาเล็งเห็นประเด็นนี้ว่าถ้าเราปล่อยให้ ทุกๆอย่างดำเนินตามปกติ โดยไม่มาแก้ไขปัญหาเรื่องฝุ่นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะได้ประชากรที่ เจ็บป่วยออดๆแอดๆ แล้วก็เป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายทางด้านการรักษาพยาบาล เขาจึง ลงมือแก้ไขปัญหานั้นอย่างเร่งด่วนและเอาจริงเอาจัง เราอยากจะปล่อย PM 2.5 ไว้แบบนี้ หรือเราอยากจะแก้ไข คุณลองคิดดูแล้วกันนะครับ อีกประเด็นหนึ่ง บอกว่า ประเทศเราเนี่ย มันยังไม่ขนาดอินเดียเลย อินเดียเนี่ยโอ้โห สีม่วงสีส้มจะ สีดำอยู่แล้วมั้งอย่างนั้นนะฮะคือสูงประเทศเราเนี่ยยังไม่ขนาดนั้นเลยออกไป AQI แค่160 260เอง ประเทศโน้น300คือเราจะแข่งกันแย่ไม่ได้ครับ ประเทศเราถ้าแข่งกับประเทศอื่นมันต้องแข่งกันเก่ง แข่งกันสร้างนวัตกรรมแข่งกันแก้ปัญหา ไม่ใช่แข่งกันแย่แล้วบอกฉันไม่ได้แย่เท่าประเทศเธอ ดังนั้นสบายใจได้ มันไม่ได้ครับ อันนี้เป็นตรรกะที่ขอโทษนะครับผมไม่เห็นด้วยจริงๆนะครับ คือ คุณรู้ไหมว่า มันมีงานวิจัยมาแล้ว ชัดเจนมากตรงนี้นะสามารถไปหาอ่านได้เองเลย ว่า จำนวนฝุ่นต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ย ถ้ามันเกินแค่5ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร มีปัญหาต่อสุขภาพ ประเทศไทยเกินมาตลอดเลยครับไม่เคยน้อยกว่าค่านี้เลย คุณกำลังมีปัญหาแต่คุณกำลังคิดว่าปัญหาคุณไม่หนักเท่าประเทศอินเดียหรือประเทศอื่นที่เขามีฝุ่นขนาดนี้แล้วเราจะสบายใจได้อันนี้ผมว่ามันไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ นะครับไม่ค่อยถูกเลย นะ แล้วก็มีงานวิจัยอีกว่า ถ้าเราลด PM 2.5 ลงมาได้แม้เพียงนิดเดียวก็จะมีผลดีต่อสุขภาพของประชาชนโดยรวม อันนี้มีข้อมูลชัดเจน สามารถหาได้ด้วยตัวเอง วันนี้เนี่ยผมจะไม่นั่งเอาข้อมูลพวกนี้มาแปะให้คุณดูหรอกครับเพราะมันเยอะมากแล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนที่สนใจงานวิจัยจริงๆอ่ะคุณไปอ่านมาอยู่แล้วแหละ อ่านแน่ๆอยู่แล้วนะครับ มาประเด็นสุดท้ายที่ผมรู้สึกอยากจะพูดนะครับ ก็คือเรื่องของ ความรู้สึกที่เวลาคุณอ่านข้อความเหล่านี้ว่า PM 2.5 มันไม่เป็นไรเราอย่าไปตระหนกกับมันนะ เราขอให้ตระหนักพอ มันฟังดูแล้วเหมือนภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า downplay คือ มองว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่อะ มองว่ามันเป็นก็เป็นของมันอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวขนาดนั้นเราปล่อยไปก็ได้ นะครับ ก็อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ตอนแรกเลยว่านี่คือสิ่งที่ผมห่วงมากที่สุดและกังวลมากที่สุดในเรื่องของข้อความนี้ คุณจะไม่เชื่อว่ามันทำให้เกิดโรคต่างๆกับร่างกายก็ไม่ว่ากัน คุณจะไม่เชื่อว่าการ work from home การไม่มีการจราจรจะไม่ได้ช่วยอะไรเลย ก็ไม่เป็นไร นะครับ หรือคุณจะคิดว่า การที่คุณอายุยืนยาวในสมัยนี้กับฝุ่นมันไม่มีผลอะไรกับคุณเลย ผมก็ไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่ เท่ากับการที่คุณรู้สึกว่าหรือการที่คุณบอกว่า ฝุ่นเนี่ยมันไม่ได้อันตรายขนาดนั้นแล้วคนที่ฟังเนี่ยมันก็มีความรู้สึกสบายใจขึ้นว่า ฉันอยู่กับฝุ่นก็ได้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เพราะว่าไอ้นี่แหละครับที่จะทำให้ฝุ่นมันไม่มีทางหายไปจากประเทศชาติของเราเลยแม้แต่นิดเดียว คุณอย่าลืมนะครับคุณรณรงค์มันมากี่ปีแล้ว มีนโยบายทุกอย่างครบเซตหมด แต่มันไม่เคยแก้ได้เลยครับ บอกว่ามีข้อมูลว่า ทุกๆปีมันก็เหมือนเดิมอ่ะปริมาณฝุ่นเท่าเดิม คุณรู้สึกเหมือนผมไหม ผมเนี่ยรู้สึกว่ามันเยอะขึ้นทุกปี อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวที่ไม่มีหลักฐานงานวิจัยอะไรมายืนยัน แต่ผมเป็นคนหนึ่งซึ่งปกติผมกลับไทยผมจะวิ่งที่สวนลุมทุกครั้ง แต่ 3-4 ปีมาเนี่ยมันวิ่งไม่ได้แล้วอ่ะ อากาศมันไม่เอื้ออำนวยที่ทำให้ผมอยากจะออกไปวิ่งออกไปหายใจมันก็ประหลาดอ่ะมันวิ่งไม่ได้อ่ะ ผมไม่รู้คุณจะเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะ หรือผู้พูด ผู้ที่เขียนข้อความนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ไปสวนลุมแล้วก็หายใจเอาฝุ่นเข้าไปเยอะๆแล้วเขาไม่เกิดอะไรขึ้นอยู่คนเดียวก็ได้อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้ร่างกายของเขาอาจจะมีภูมิต้านทานหรือมีความพิเศษอย่างหนึ่งที่ทำให้ฝุ่นทำลายเขาไม่ได้ ก็เป็นอย่างนั้นก็ได้อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ แต่เนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมห่วงที่สุด แล้วก็ผมอยากจะให้คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ ทำให้คนเรายังตระหนักถึง PM 2.5 แล้วยังอยากจะให้ทุกคนเนี่ย กังวลและกลัวเกี่ยวข้องกับมัน เราเนี่ยเขาพูดถูกอย่างหนึ่งคือคุณอย่าไปตระหนก นะครับคุณอย่าไปตื่นตระหนก แต่ว่าอย่าลดการ์ดลงเด็ดขาด บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องตระหนกใช่ไหมแค่ตระหนักอย่างเดียวพอคุณเหมือนมีนักมวยสู้กับคุณน่ะโอเคหมัดเขาไม่หนักหรอก ลดการ์ดลงต่อยคุณน็อกไปเลย ผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้นครับ มีนักมวยอยู่ข้างหน้า หมัดหนักหมัดไม่หนักคุณไม่รู้อ่ะยกการ์ดสูงไว้ก่อน มันจะได้ไม่โดนน็อกทีหลัง นะครับ คลิปนี้เลยอยากจะให้หลายๆคนเนี่ย เข้าใจประเด็นนี้แล้วช่วยแก้ไขมันไปด้วยกัน มันไม่มีหน่วยงานอะไรในโลกนี้หรอกครับที่จะมาช่วยคุณแก้ไขได้แต่ปัญหา PM 2.5 เนี่ยเป็นปัญหาที่ทุกคน ต้องมีส่วนร่วมในการแก้ถ้าคุณเป็นคนสูบบุหรี่ คุณกำลังสร้าง PM 2.5 ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่จริงบุหรี่ไฟฟ้า คุณเป็นคนที่เผาอะไรสักอย่างคุณก็เป็นการสร้าง PM 2.5 ซึ่ง มันก็ตกมาที่คุณอยู่ดีนั่นแหละเพราะว่าคุณเป็นคนในประเทศมันก็ต้องเจอสิ่งที่คุณทำมาด้วยตัวเอง ไม่ว่าคุณจะหนีไปตรงไหนมันก็หนีไม่พ้นเพราะว่ามันก็อยู่แถวเนี้ย นะครับ วันนี้ผมก็อาจจะ มาบ่นซะมากไปหน่อยแต่ว่าอยากจะชี้แจงตรงๆเลยนะครับว่าผมไม่เห็นด้วยกับข้อความนี้หลายจุดเลยทีเดียวแล้วก็อยากจะให้คนทุกคนเนี่ยเข้าใจประเด็นเหล่านี้ไว้ว่า PM 2.5 ยังคงอันตรายต่อสุขภาพของเราอยู่ไม่ว่าคุณจะแข็งแรงมาจากไหนผมก็ไม่แนะนำให้คุณออกไปสูด PM 2.5 ในวันที่ AQI มันสูง นะครับโดยเฉพาะแค่สูงเกิน 50 ผมก็ไม่รู้สึกว่ามันดีแล้ว เกิน100นี่ยิ่งมีปัญหาต่อสุขภาพเข้าไปใหญ่นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวันนี้ถ้าใครมีอะไรคอมเมนต์ก็ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ